สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมาดูกวักมรกตที่มีลักษณะใบด่างนะคะ ใครๆก็บอกว่ากวักมรกตโตช้าค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาดูวิธีการปลูกเพื่อไม่ให้กวักมรกตโตช้าค่ะ ซึ่งที่บ้านกิกกี้นะคะ เราก็ใช้ดินปลูกที่มีลักษณะที่พิเศษนะคะ นั่นก็คือดินแกลบขี้ไก่หาได้ในหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ ซึ่งดินแกลบขี้ไก่นี่นะคะ ก็สามารถที่จะเอามาโรยหน้าดินหรือว่าเอามาโรยที่กระถางนะคะ ที่เพื่อนๆปลูกกวักมรกตไม่ว่าจะเป็นขาวดำหรือแม้แต่กวักมรกตที่มีลักษณะใบด่างนะคะ รับรองได้เลยค่ะ ว่าใบจะสวยนะคะ ใบจะสวยก้านจะอวบจะใหญ่แบบนี้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนว่าวิธีการดูแลกวักมรกตให้ต้นใหญ่ใบโตสวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็อย่ามองข้ามนะคะ ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่มือใหม่หัดปลูกนะคะ ต้องทดลองค่ะ อยากจะได้กวักมรกตโตไวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาแบบช้าๆให้โตช้าๆเราแบบสายไม่ลุ้นนะคะ ทุกคนกิกกี้เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบลุ้นเท่าไหร่นะคะ ชอบความชัดเจนแล้วก็ชอบความอลังการแบบนี้ค่ะ คือถ้าเราปลูกลงไปเนี่ยเราจะต้องเห็นผลทันทีค่ะทุกคนว่าต้นใหญ่ใบโตฟอร์มที่สวยแบบนี้ หรือว่าใบที่สวยแบบนี้นะคะกิกกี้ก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังหัดปลูกก็จะได้มีกำลังใจดูแลนะคะ อย่างต้นนี้นะคะกิกกี้ก็เคยทำคลิปนะคะว่าเราใช้วิธีการเฉือนบริเวณโคนต้นนะคะ เพื่อที่จะเร่งให้เกิดหน่อใหม่หรือว่าต้นใหม่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะทุกคนเราก็ได้ต้นใหม่แบบนี้นะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปเสียเวลาตัดไปทั้งก้านนะคะ ทุกคนเราไม่ตัดทั้งก้านเราจะ ให้มีต้นใหม่เกิดขึ้นก่อน เราถึงจะเอาก้านไปชำนะคะ ซึ่งวิธีการนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ เราไม่ต้องมาเสียเวลา รอต้นใหม่ด้วยการชำหรือว่าการ ดูแล จากการชำน้ำหรือว่าชำดินนะคะ เพราะว่าการชำน้ำชำดินเนี่ยเราก็จะได้แค่รากอย่างเดียวค่ะ เราไม่ได้ต้นใหม่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะ นำก้านหรือว่านำต้นที่เราจะเอาไปชำดินหรือว่าชำน้ำเนี่ยกิกกี้ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้วิธีนี้ก่อน เพื่อที่จะ ได้กวักมรกตที่สวยงาม แล้วก็เป็นกวักมรกตที่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะก็อย่างที่กิกกี้บอกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ดินแกลบขี้ไก่นะคะ เอามาโรยหน้าดินค่ะ ก็เป็นการเร่งกวักมรกตให้เจริญเติบโต แล้วก็เป็นกวักมรกตที่มีลักษณะใบด่างสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งที่บ้านกิกกี้นะคะ ก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีค่ะทุกคน ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ ใช้ปุ๋ยละลายช้านะคะ ก็ใช้วิธีการ โรยด้วยตีนแกบขี้ไก่เท่านั้นค่ะ ก็ส่งผลให้กวักมรกตนะคะ ใบใหญ่ใบโตต้นสวยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะทุกคนรับรองคุ้มมากๆค่ะ นอกจากเราจะไม่ต้องลงทุนด้วยวัสดุปลูกที่มีราคาแพงนะคะ เราก็สามารถที่จะได้ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เกินคาดมากๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ทดลองวิธีนี้ดูนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่ากวักมรกตที่บ้านของเพื่อนๆจะต้นใหญ่ใบโตแล้วก็มีต้นลูกจำนวนมาก ถือว่าคุ้มมากๆกับการปลูกกวักมรกตให้มีลูกดกแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องรอนานค่ะทุกคน ดังนั้นกวักมรกตของเราก็จะไม่โตช้าอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องลองค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ